สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งรีโมทครับผม Isuzu D-Max ของเดิมรถเป็นกุญแจธรรมดา ลูกค้าต้องการรีโมทแบบพับครับสวยๆหลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วเรามา test ที่ระบบกันครับผม ล็อก ปลดล็อก อุ๊ย โดน โอเค สนใจติดต่อสอบถามเรื่องกุญแจรถยนต์ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ช่างกุญแจแหลมฉบังเบอร์โทร 090 135 8170 ยินดีบริการครับ